วุ้นเส้น
พร้อมเสิร์ฟ ใส่รากผักชีลงไปนะคะ กระเทียมบุบ แล้วก็เห็ดหอม กุ้งแห้งนะคะ ก็ใส่ผักชีลงไปนะคะ ไป เมนูนี้นะคะ เราจะทำแกงจืดนะคะ แตงยัดไส้ หมูสับวุ้นเส้นนะคะ ปรุงมีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ มีแตง แล้วก็หมูสับนะคะ แล้วก็สามเกลอนะคะ สามเกลอก็จะมีกระเทียม พริกไทย แล้วก็รากผักชีเขาเรียกสามเกลอนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นนะคะ ที่จะคลุกเข้าไปนะคะ แล้วก็ควรจะใส่เห็ดหอมด้วยนะคะ แล้วก็กุ้งแห้งนะคะ แค่นี้เองนะคะ แค่นี้เองที่เราจะใส่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ก็จะตำสามเกลอนะคะ ใส่พริกไทยลงไป รากผักชี เทียม ควานเรียบร้อยนะคะ เครื่องนะคะใส่ช้อนไป 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อน ซอสเห็ดหอมนะคะน้ำมันหอย 1 ช้อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็น้ำปลา 1 ช้อนเหมือนกัน อย่างละ 1 ช้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไป นี่นะคะ ใส่กุ้งแห้งนะคะ เส้นนะคะ หมูนะคะหมูสับลงไป ที่ลืมไม่ได้ต้องใส่สามเกลอลงไป นี่ อันนี้พระเอกเลยนะคะเนี่ย ใส่ทุกอย่างครบแล้วเราก็ขยำนะคะพอดีครูพรไม่ได้เอาถุงมือ ไม่รู้เอาถุงมือไว้ไหนนะคะ ไม่เจอก็เลยจะใช้ถุงพลาสติกนะคะ ในการขยำนี่ขยำให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ยัดไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยัดไส้แตงกวาเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะต้มแล้ว เริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่รากผักชีลงไปนะคะ แล้วก็กระเทียมบุบ แล้วก็ เห็ดหอมนะคะ กุ้งแห้งนะคะ เราจะใส่ซอสเห็ดหอมลงไปนะคะ ใส่ไป5ช้อนนะคะ ใส่ไป5ช้อน น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่นี่เลยเนาะ แตงที่เรา ยัดไส้เรียบร้อยแล้วลงไป ชิ้นก็ไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่า แตงมันก็มีลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ <laughs> นี่ เราก็จะต้มให้สุกนะคะ สุกแล้วค่ะ น้ำแห้งแล้ว น้ำแห้งแล้ว มันก็จะใส่ พริกไทยดำลงไปด้วยนะคะ ลงไปอีกนะคะ ให้หอมๆเลยเนาะ พริกไทยดำ ก่อนเสิร์ฟนะคะ โหต้มนานมากเลยกว่าจะสุก กลัวจะไม่สุกนะคะ จนน้ำแห้งเลย ก็ใส่ผักชีลงไปนะคะ ปิดไฟ ใส่ผักชีลงไป นี่ นะคะ เราจะเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน เสิร์ฟแล้ว ตักเลยนะคะ โอ้โหวุ้นเส้น ก็ตักเอา กุ้งไปกินด้วย กุ้ง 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 กุ้งตัวใหญ่ๆ หอมพริกไทยดำ พร้อมเสิร์ฟ มองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แกงจืดแตงร้านนะคะ หมูสับวุ้นเส้นนะคะ หอมกลิ่นสามเกลอนะคะ แล้วก็หอมพริกไทยดำนะคะ แล้วก็เห็ดหอมด้วยนะคะ แล้วก็กุ้งแห้ง อร่อยมากเลยทุกคน มา มา มาหม่ำด้วยกันนะคะ